เห็นบ่เขาบ่ทำร้ายมันนี่เนี่ย เขาก็จะเก็บตัวนี้ขายไปเรื่อยบำรุงกล้วยไปเรื่อยเนี่ย
อันโอ้ เขาเก็บหน่อไม้ฝรั่งเขาก็ได้ขาย
เก็บขายมันได้เท่าไรก็สร้างมัน
จ้ะแต่ว่ากล้วยเขาก็ใหญ่ไปเรื่อย
พี่ เฮาตัวพี่
อ๋อ
เดี๋ยวปลูก
อันนี้กล้วยหยังก่อนค่ะ โอ้
กล้วยหอมแขกเนี่ย
กล้วยหอมแขก
หัวก็ปลูกมื้อนี้ล่ะ
หัวได้ปลูก
เริ่มปลูกเพราะว่าดินสิกล้ามแล้ว
นี่เลยเหี่ยว
จ้า
มันท่วมหัวเขาอ่ะ
เนี่ยพุ่นละตลอดแถววันนี้แถวนี้
ลองไปเบิ่งเปียง
ข้ามแถวนึงไปปลูกพุ่นบ่เนี่ย
ยัน
เออ
กลับขึ้นมาว่าท่านฮอด
ลม
ยามใหญ่มันจะปกอันนี้บ่ค่ะปกหน่อไม้ฝรั่งบ่เป็นหยัง
ตลอด ปลูกกระซัง กระซังกระซังบ่เป็นหยัง
เอ
เนี่ย
เพราะว่ามันก็ยังมีน้ำมันฝรั่งอยู่
อ
แม่น อย่าเข้าไปพูดหามันลมขี้ข้านแปดขี้ตุ่ม
มันโลมขี้ข้านล่างน้องไอฝน
ขี้ข้านล่าง
จ้าบัดที่นี่อันเขาขายกันยังไงค่ะอันวีละ
กล้วยเนี่ย
จ้า
แล้วแต่กล้วยเฮาสิงามบ่งามเด้
จ้าย่างหน่อยๆย่างหน่อยๆนี่วีเท่าไหร่ค่ะ
มาเบิ่ง โอ้มันต้องมีละ10 บาทหรือหยังจังไปจังซี่
โอ้ก็คือตามราคาท้องตลาด
ตามราคาตลาด
จ้า
แม่นเท่าไหร่เฮาขันเฮาส่งบาทเดียวเลยเฮาสำบายเฮาก็สร้างแม่นบ่หั่นน่ะ
ได้
อ่
ไปได้
เฮาเอาอัน
า
เอาทั้งสำบายนะ
ไปเบิ่งกล้วยญี่ปุ่น
จ้า
นั่นพันมัน
ปลูกอย่างเดียวปลูกสองอย่างแต่ว่าผลผลิตเขาจะได้
บอกไปเบิ่งอันพอที่
นั่นพันมันน่ะ
ใหญ่แล้ว
ออกเสียแล้วป่ะ
ไปเบิ่งกล้วย
อันนั้นกับกล้วยอย่างค่ะ
กล้วยอันเดียวกันนี่ละ
กล้วยนี่ละ
อันเดียวกันนี่แหละเตี๋ยค่ะ
ทดสอบเบิ่งแล้ว
โอ้เอา
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ครูอันซุ้มนั่นปลูกโดนปะ
ปลูกประมาณ 2 เดือนหรือ3
สวนน้ำใหม่
เดือนนี่ล่ะ
เอาคืองามไว้เถอะค่ะ
ปาดออกเสียแล้วพ่อม
คือแผน
หุงนี่ปลูกอยู่
ป้าดหน่วยนี่แม่
นั่นตัวนี้ก็บ่ทิ่มเด้
จ้า
เก็บขายได้เท่าไรก็สร้างมัน
จ้า
เฮาเอากล้วย
อ๋อ
พี่แอมหน่วยนี่หน่วยบักใหญ่เลย
เป็น ตัวรองพื้น
อ๋อ
นั่น ไปเบิ่งโดดนั่นน่ะ
กล้วยมันจะเฮ็ดให้ปรับสภาพดินพร้อมบ่ค่ะ
แม่นถือ
ต้นมันเวลานั้นเขาตัดออกนั่นออกมันก็จะได้
หมูก็มีเด้หมูอ่ะ
เป็นปุ๋ยในดิน
หมูป่าก็มีเด้
อยู่ไหน
หมูป่าก็มีอยู่ในหันล่ะ
อยู่ถึงว่า
เอาเรียกหมูป้าพ่อมา
แมน
ตามตัวงามเด้
โอ้ย
สามตัว
ไปเบิ่งหมูน้ำเฮาอ่ะอุ้ยมัน
ตัวคือกระลอก
อ่อนสี
อันนี้
กล้วย3 เดือนนี่ยังงามแท้
เดี๋ยว
นมหมีเนี่ย
อันนี้นมหมี
นมหมีพุ่น
นมหมีนี่ก็คือพันธุ์มันเด้ค่ะ
แม่น
ซื้อนมหมีซื้อกล้วยพันนมหมี
ซื้อนมหมีซื้อกล้วยเนี่ยจังแต่เบิ่งหน่วยมัน
ป้า ดบักพริกอีหยังเนี่ย
นั่นแหละเก็บ
นี่เราพริกตำ
พี่กำลังท่วง
เบิ่งหน่วยบักพริก
แก้ว
ยังบอกพริกท่วมโตพี่
ตำแก้วได้เนี่ย
เอาเก็บไปตำแก้วกัน
เก็บไปตำแก้วขันอยาก
หมากมันใหญ่ๆตัว
กินได้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมู
อันนี้นมหมีอันนี้อย่างค่ะ
อันนี้หอมแขก
หอมแขก
หอมแขกนี่เดี๋ยวค่ะหน่วยมันน่ะ
นี่ละปลูกอยู่เลยเนี่ย
ป้า
นี่หอมแขกซุ้มนี่
มั นจะใหญ่กว่าหอมท้องบ่ค่ะ
บ่ถึงหอมท้องหอมท้อง
หอมท้องมันยาว
มันรักษายาก
เออ
หอมท้องนี่มันยาว
มะพริกพันธุ์อะไรเนี่ย
พริกอันนุ่มนุ่มเขียว
ที่เขาเอาไปตำเฮาไปตำเจียวสิป่ะ
นี่แหละนอมันที่ได้
พริก
ขยายไปอยู่นั่นเห็นป่ะนี่ขยายไปแล้วก้อนเนี่ย วันนี้สิมาก้อนนี้ก้อนนี้
อ๋อ
วันนี้
เอาจาก
เอาซุ้มที่มันแตกนอเอาไปปลูกหม่องอื่น
เนี่ยนอ อันนี้ก็บ่แน่อาจสิมาเอาเดี๋ยวปลูกขึ้นมันไปก่อน
อืม อ
อืม
ซุ้มืนี้ก็สิขยายนอซุ้มนี้ออกไป
ม จ้า
เอาแมนไว้ขันเฮาจงไว้หลายเนี่ยตัวพี่มันสิบ่สมบูรณ์
3 เดือน
อ
อืม
วันนี้ตัวนั้นเกิดนอแล้ว
ืม
ด่าง
จ้า
เขาก็ต้องเอานอตัวนั้นขยายมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเต็มอยู่
มุ้ง
อ่า
แล้วเนี่ย
แมงที่
จ้า
แม่นบ่ซั่นน่ะ
จ้า
มันออก
ไม่ต้องได้ซื้ออีก
บ่ต้องซื้อหน่อซื้อพันธุ์
บ่ เอาเขาก็ประหยัด
ขยายไปเรื่อย
อันนี้ด่าง
รายจ่ายนี่แหม
อู้
ด่าง
กล้วย2 เดือน
เนี่ย
งาม
บ่แม่นสามหรือ
2 หรือ 3 ค่ะ
อยู่ระยะนี้ละบ่เกินนี้
สองสาม มาคันแม่นอันยองคันแม่นพี่เอาไปปลูก ไป
ๆบ่เกิด บ่
ปลูกหยังก็บ่ขึ้นแหมค่ะปลูกมา
เบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อ มันสิถอกเสมอกันเด้เห็นบ่กล้วยอ่ะ
เอ่อ
เนี่ยมัน
ความใหญ่มันน่ะเนาะค่ะ
ปลู กพร้อมกันมันถอกพร้อมกันแล้วเห็นบ่
จ้า
มันสิทำเงินให้เฮาอยู่เด้
แม่นแม่น
เออแม่นแม่น
เนี่ย
ค่ะแม่น
แม่นแม่น
มันถอกเสมอกันมันบ่เป็นอิบริจิตจ้อยนะมันแบบเพียบซ้ำเข่าถอก
จ้า
เนี่ย
เออพร้อมกัน
แม่น
ไล่เลี่ยกัน
เบิ่งเปียงเนี่ย ต้นน้อยมันก็ถอกลุ้นแม่นบ่เนี่ยนี่มันต้นน้อยของเขาเนาะมาปลูกอ่ะ
จ้า
มันถอกลุ้นเนี่ย
อืม
มันถอกเบิดแล้วเห็นบ่
แต่กับบ่ห่างกันหลาย
ทำนี่ละ
ก็จะไล่เลี่ยกันโอ้ยบักพริกแล้วก็งามหลาย
เก็บเอาไปตำแก้วเอา
เก็บไว้ตำแก้วเลย
เนี่ยฮะ
คุย ย่างแบบ
มันบ่เผ็ดก็
เก่าแบบเดิมๆนะ
มันบ่เผ็ดหลายนะ
คือเขาเอาไปตำน้ำพริกหนุ่มอ่ะติป่ะ
อู้เนี่ยเบิ่งบักพริกเหรอ โอ
ถ่ายรูปแล้วนะ
้ เออเดี๋ยวไปตัดเออให้
อย่าเห็ด
ไอโฟนหันหน้ามานี่ลูก
เออ
เอาให้เห็นตาน้ำ
ว่าเห็น
เจ้าของมาพริกแม่
ตาก็ไม่ดิน
เออถ่ายน้ำกัน
จ้ะ
เออ
ไอ้โฟนจะเอาให้ตาเบิ่ง
ตาละ
เออ
นะ
หน่อไม้ฝรั่งกำลังเริ่มขึ้นจากน้อยกระแตงกอแล้ว
เออ เนี่ยมันกำลังเริ่มขึ้นเบิ่งบัดนี้ก็สิมาเฮ็ดหญ้าเฮ็ดหยังก็สิลก
ลก
อืม
ต้นลงหยัง
กอมันออกหอบไปสุมจูด
หาเก็บเอาหยองเอ้ย
ไปเสร็จละ
ซุ้มนอหมู่นั่นก็อัน
ป้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งหมู
เดี๋ยว
อันจังซี่บ่เกิดดีเนี่ยคัน
นี่
บ่
ลำไม่หลายเนี่ย
บ่ออกนอดีแม่นบ่
ห้าโต
บ่
ค่ะ
มันต้องมีสามลำอยู่กลางกอนั่นน่ะ
หกโต โลหนึ่ง เพราะว่า
อืม
มันออกมาเรื่อยๆเนี่ยเขาตัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาพี่จังซี่เลย
รุ่นน้อยเพราะว่ารุ่นใหญ่จับ
โอ้มันแพร่
กล้วยมันนั่นเอาออก
มันเกิดนอของมันนั่นละ
จ้า
คันล้ำหลายเนี่ยมันบ่ค่อยเกิด
อืม
คันล้ำหน่อยเนี่ยมันจะเกิดมา เรื่อยๆเรื่อยๆเลย
จ้า อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยังก็เนี่ยค่ะ
กิมชุง
จิมสุจิมชุง
กิมชุงกิมชุง
จิมซุง
เนี่ย
ค่ะทนแล้งทนท่วม นะคะ
แมนถูกต้อง
ทนแล้งทนท่วม
ท่วมกับบ่มีปัญหาแล้งมีปัญหา
จ้า
มีแต่เกิด
อ่า
กล้วยมื้อนี้ก็ปลูกผสมผสานไว้ซื่นล่ะ
โอ้กำลังสิแตกสูง
นั่นติใบน้อยๆเอาต้นแคเป็นพืชพี่เลี้ยงติค่ะ
เป็น
แม่น
เป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
พืชพี่เลี้ยง
มัน
เนี่ย
แคกับสโน
ต้นสโน
อันนี้ต้นผักแค่ฝอย
ไปแค่ฝอย
อ๋อ
แค่เบิดนี่ล่ะ
แอบฝอย
มันอยู่น้ำกันกันได้เอามันไว้ซื่อแหละ นี่ต้นนี้ผักหวานอันนั้นผักถั่วพู มีหมากบ่เก็บเอาไปกินตัว
นี่ดิ
นี่ถั่วพูมีหมากอยู่
กินได้
ว่านั้น มันมีหมากหน่อย
อัน
ปลูกผสมผสานกัน
โดนปันไดแล้วเนี่ยค่ะ
อันไหน
ผักหวาน
ผักหวานน่ะ
ผักหวานเนี่ยค่ะ
ผักหวานกับพ่อมกับ
ประมาณ2 เดือนได้ปะค่ะ
แมนแมนสิอยู่ฟังนี่
ต้นนี่ก็ประมาณจะ10 เซนได้เยอะดอกเนาะค่ะความสูงขึ้นนะ
ได้อยู่ดอก
ครับประมาณนั้น
ลำต้นมันก็งามตัวเพียลำต้นมันก็สูงจังเสียจังสีมันก็ต้นใหญ่
โอ้อันนี้งามก็เขา งามก็เขา ปีหน้าได้เก็บบ่เนี่ยค่ะ
บ่
โอ้ยบ่ยบ่แล้ว
เบิ่งทรงอะค่ะ
บ่ผักหวานนี่มันสาบอยู่ตัว
ไก่หมูนี่เลี้ยงปล่อยตินะคะยาย
เลี้ยงปล่อยไว้สิล่ะ
กระโพกจุดอีหยัง
เดี๋ยวพูดล่ะเป็ดเปิด
จุดกระโพกอีหยังบ่เลดเห็นบ่เขาหิ้วขาดนะบ่จุด
มันไก่แจ้บ่ค่ะหรือว่ามันโตจังซี่
มันพันธุ์ผสมไก่แก่นั่น
โอ
ผสมไก่แก่น่ะ
้
กระโพกอีหยัง ไป
พวกนี้เป็นอันเป็ดอันนั้นติค่ะเป็ดไข่หรือเป็ดกาบค่ะ
เป็ด กาบสองตัวเป็ดไข่ สี่ตัวมันจะตัว
มันไข่ดีบ่ค่ะเป็ดอ่ะ
เดี๋ยวนี้เห็นบ่เดี๋ยวนี้บ่ไข่
เมื่อนั้นมาแล้วบ่เห็นผู้ใด
มันทายขน
โอ้ช่วงท้ายขนมันก็เลยบ่ไข่
บ่ไข่
คันมันไข่นี่สี่ตัวนี่มือตกมือละสองไข่ได้บ่ค่ะ
ได้สองหน่วยสามหน่วย แต่มันไข่น่ะ
มันกินอีหยังเนี่ยค่ะ
หำแน่ใบไม้ใบกล้วยต้นกล้วยหำ
อืม
ผสมกันไป
มีหยังกับผสมใส่ให้
ผสมไปใส่ไปมันกินโยนลังเทียกันโยนเก็บใบตำนินตำเนินผักอันสุรสสุรสมันน่ะโยนให้มันกิน
โอ้
ผักนี่ปล่อยมัน ไปเล่นน้ำ
จ้า
เลยบ่ใครได้เก็บโยนให้มันกิน
ากเบิ่งท้องเขาแล้วหิวเด้เขากินนั่นนะ
เฝ้าโดดลงไปถูเฝ้าจับมันเปีย
มันก็เซาหิว แม่นบ่ซั่นล่ะ
ฝากกด Subscribe แหน่เด้อจ้า